ทั้งสองนะอ่ะ
จ้ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับครับคุณพี่ผู้หญิงชื่ออะไรนะ
ชื่อมณีเทพสูงเนินจ้ะ
คุณมณีเคลือบสูงเนินพี่ผู้ชาย
จ้ะ ไพศาลลุงศรี
ฮะ
ไพศาล รุ่งศรี
ไพศาลลุศรีพี่ไพศาลนี่ทำอาชีพอะไรฮะ
ขับรถ
ขับรถนะขับรถนี่จะมีอาการปวดแน่นอนปวดตามข้อปวดตามกระดูกนะครับวันนี้ก็มาพบพระเดชพระคุณหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยรับยาไปนานหรือยัง
ตั้งแต่ ได้2 ปีกว่าได้แล้วจ้ะ
อ๋อ2 ปี2 ปีแล้ว
จ้ะ จ้ะ
อาการมันดีขึ้นไหม
จ้ะก็ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าขับรถนี่มันต้องนั่งนานเนาะ
จ้ะ
ปวดนะ
ไม่มีเวลาพักผ่อนนะจ้ะ
ไม่มีเวลาพักผ่อนด้วย
จ้ะ
นะครับวันนี้ก็จะมารับยาเพิ่ม
จ้ะ
นะครับซึ่งกินแล้วเส้นยึดเส้นตึงอะไรมันทุเลาลงแล้วนะ
จ้ะ
ครับ
ตอนแรกแกเดินไม่ได้เลยจ้ะ
ตอนแรกนี่นะเดินไม่ได้ด้วย
จ้ะเดินไม่ได้ต้องเอารถวินแชร์เนี่ยไปใส่มาแล้วก็ใส่ปีกมาเลย
อ๋อเหรอ อ๋อมาครั้งแรกนั่งรถวินไซเลยครับแล้ววันนี้พี่ทานอาหารการกินเป็นไง
จ้ะ จ้ะ
ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นกว่าเก่า
ดีขึ้นกว่าเก่านะครับแล้วก็ ถ้าหากว่า เรา ใช้ชีวิตแบบนี้คือมันไม่พักผ่อนไม่เป็นเวลา นะแล้วก็กินอาหารไม่ตรงเวลาแล้วก็นั่งรถหลังขดหลังแข็งมันเส้นต่างๆมันไปหมด ซึ่งในวันนี้ได้มากราบหลวงพ่อนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะจัดยาให้อีกชุดหนึ่ง
จ้ะ
นะครับสำหรับในการแก้นะครับให้พี่ไพศาลชื่ออะไรนะ
ชื่อไพศาล รุ่งศรีอะ
ไพศาลลุงศรีนะขับรถ10 ล้ออยู่ที่จังหวัด
สระบุรีครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
จ้ะ
อยู่กับแฟนกับเบอร์เดียวกัน
อ๋อโอเค
อันนี้
บอกเบอร์เขาหน่อยนะ
062พูดเลย
062บอกเลย
062
5215
5215
5215
992
992
992
วันนี้พี่ไพศาลขับรถได้แล้วใช่ไหม
ครับ
ขับได้แล้วนะ
จ้ะ
แต่ถ้าระยะยาวเดี๋ยวต้องเอายาชุดที่2ไปเพิ่ม นะช่วยการบรรเทาการเจ็บปวดแล้วก็เส้นต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นกรณีศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างที่เราเข้าใจได้เลยว่าคนที่มีอาชีพยกของหนักขับรถไปไกลเนี่ย อาการก็คือโรคเกี่ยวกับเส้น
จ้ะ
แล้วก็ทางเดินอาหารนะครับวันนี้ก็ได้มากราบหลวงพ่อแล้วรู้สึกยังไงได้กราบหลวงพ่อขอพรแล้วได้ <laughs> ดีขึ้นนะ
สบายใจครับ
ครับเชื่อสมุนไพรเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับก็ขอให้โชคดีเดี๋ยวจะมาจดรายละเอียดแล้วก็ วันนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมาก นะถ้ามีธุระก็ไปก่อนเดี๋ยวจะส่งยาตามวันเดียวก็ถึง
ครับ
นะครับเพราะเรารู้อาการของโรคแล้วแล้วก็มีประวัติแล้ว มันก็จะง่ายนะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณนะที่มาให้กำลังใจกันโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอจดรายละเอียดนะ